อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กิจพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย การแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เสร็จสิ้นไปแล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นความกล้าหาญชาญชัยของนายกเศรษฐาทวีสิน แต่ก็ไม่รู้จะโดนร้องเรียนหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาวุโสอันดับ1กับอาวุโสอันดับ3ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเพราะว่า บิ๊กต่อเป็นอาวุโสลำดับ4นะครับแต่อาวุโสระดับ2คือบิ๊กโจ๊กก็ออกมาประกาศแล้วไม่ร้องเรียนในเรื่องราวเหล่านี้แต่ผมคิดว่านายกเศรษฐาก็คงจะมีความฉลาดและคงจะมีความแม่นเรื่องกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับตำรวจ เพราะว่ามีคุณพิชิต ซึ่งเป็น ที่ปรึกษานายกไปร่วม ประชุมด้วย ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มีมวยคู่เอกเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งคู่นะครับจริงๆแล้วมวย มันไม่ควรจะเป็นคู่นี้นะครับ มันจะควรจะเป็นคุณอัจฉริยะกับบิ๊กโจ๊ก เพราะว่าคุณอัจฉริยะก็ออกมาพูดถึงบิ๊กโจ๊ก ในทางเสียหาย ร้ายต่อหลายเรื่องพูดถึงเครือข่ายของบิ๊กโจ๊ก และพูดถึงว่าจะนำเรื่องราวต่างๆ ที่มีหลักฐาน โยงไปถึงบิ๊กโจ๊กไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงิน หรือไม่ว่าจะเป็นหลักฐานอื่นๆใดก็ตาม ก็คือว่า คุณอัจฉริยะก็คุยว่าถ้าเกิดว่าเปิดออกมาแล้วบิ๊กโจ๊กไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ผมก็อยากให้เปิดนะครับ ถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กมีความผิดจริงก็ไม่ควรจะมีแผ่นดินให้อยู่จริงๆสำหรับบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ต่อปากต่อคำอะไร มานานแล้วนะ คุณอัจฉริยะพูดถึงบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็บอกไม่เป็นไร ก็เรียกเขาพี่อัจฉริยะ ก็หวังดีอะไรทำนองนี้นานละ แต่จนบิ๊กโจ๊กก็อดรนทนไม่ไหวก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาท คุณอัจฉริยะ แล้วพอถึงบิ๊กโจ๊กโดนค้นบ้าน คราวนี้ก็โดนรุมสกรัมเลย นะครับคนที่เกลียดบิ๊กโจ๊ก ไม่ว่าจะเป็นคุณสันทนะ หรือ ผู้บังคับการจังหวัดชลบุรี อันนี้ก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว ที่โดนบิ๊กโจ๊กเล่นงานในคดีเปลี่ยนตัวผู้ต้องหา แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคนนะครับก็อย่างนี้แหละครับ คนที่เป็นคนระดับบิ๊กโจ๊กมันก็ต้องมีคนรักคนเกลียด และส่วนมากคนเกลียดก็จะเยอะกว่าคนรัก การมีอำนาจเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอไป นะครับเพราะมันและยิ่งเป็นตำรวจด้วย มันก็ต้องไปทำคดีคนนู้นคนนี้คนนั้น แล้วใครก็จะมาชอบ นะครับ แต่กับว่ามวยคู่เอกที่ถูกคู่กับไม่ใช่คุณอัจฉริยะกับบิ๊กโจ๊กครับเป็นคุณอัจฉริยะกับ ทนายอนันตชัยครับ เพราะว่า ความชาญฉลาดของ บิ๊กโจ๊กที่ จ้าง ทนายอนันตชัยมาช่วยทำคดีนะครับ จริงๆแล้วบิ๊กโจ๊ก ไม่ได้สนิทสนมกับทนายอนันตชัยมากไปกว่าทนายตั้มหรอกครับ แต่ ก็คงจะจ้างทนายตั้มมาทำคดีไม่ได้เพราะตัวเองก็ยังมีคดี มีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ตอนที่ไปอาถานชาญชัย ไปทะเลาะกับคุณชูวิทย์นะครับ เมื่อเพื่อนคุณชูวิทย์นี่เขาไม่เคยให้ราคาคุณอัจฉริยะเลยนะ บางทีพูดแบบด้อยค่าด้วยซ้ำไป แต่ผมก็ไม่เห็นคุณอัจฉริยะเขาโกรธเลยนะครับ อ่ะ มาต่อไปทำไมเป็นมวยคู่นี้ เพราะว่าการที่คุณอัจฉริยะมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆเรื่องของบิ๊กโจ๊ก อธิบายเป็นฉาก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  ทนายอนันตชัยเขาสงสัยครับ ว่า คุณอัจฉริยะได้รับแต่งตั้ง จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ แล้ว โฆษกสำนักงาน แห่งชาติคือใคร มีไหมตำแหน่งนี้มีไหม ไม่เห็นออกมาชี้แจงแบบนี้เลย อันนี้ทนายชัยก็ตั้งข้อสังเกตมานะครับ ก็แบบว่าเขางงๆเขางงๆแต่รองแต้มบอกว่าการเป็นประชาชนก็ออกมาพูดจาเรื่องนี้ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร มาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจได้ แต่กรณีที่จะทำหนังสือไป แล้วก็เพื่อไปให้ผู้มีอำนาจ จัดการ ต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น1 2 3 4 5ไม่ได้ จัดการไม่ได้ ก็คือทำหนังสือไปได้แหละครับแต่คนที่รับเรื่องเขาก็คงไม่ให้ความสำคัญหรอก ใช่ไหม มันก็ดูดีไง ดูดีในสายตาแฟนคลับ แฟนคลับก็จะชื่นชม คุณอัจฉริยะว่าเป็นคนกล้าคิดดูระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังกล้าเลย ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ไม่เกรงกลัวอิทธิพลใดๆทั้งสิ้น นะสิ่งที่แฟนคลับ เขาชื่นชมนะครับ ผมก็โดนคุณอัจฉริยะแจ้งความจับคดีหมิ่นประมาท คดีก็ปีกว่าแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย แต่ผมก็ขอบคุณนะทำให้ผมมีประสบการณ์ ในการเป็นจำเลย ก็ไม่คิดจะวิตกกังวลไม่คิดจะกลัวอะไรเลยเพราะว่า ไอ้คดีนี้มันคดีเล็กอะคดีจิ๊บจิ๊บนึกออกป่ะ เราผ่านคดีใหญ่ๆมาเยอะแยะมากมาย รอดคุกรอดตารางมา สิ่งที่ผมทำ ไม่มีใครรู้หรอก ใช่ปะในอดีตใครจะมารู้เรื่องอดีตของแต่ละคนวะถ้ามันไม่โดนจับติดคุกติดตาราง ไม่เป็นข่าวมันก็ไม่รู้หรอกและสมัยผมหนุ่มๆนั้นมันก็ไม่มีสื่อโซเชียล เราก็ทำอะไรได้แบบสะดวกสบายไม่โดนจับเพราะมันไม่มี กล้องวงจรปิด ไม่มี ไปกระทืบใครก็สบายสบาย พยานก็ไม่กล้าไปให้ความแต่เดี๋ยวนี้มันมี กล้องวงจรปิดไง ไปกระทืบใครไม่ได้เพราะกล้องมันฟ้องเข้าใจไหม ตอนนี้ก็เลยทำให้คนมีความกล้าหาญชาญชัย ในการที่จะกล้า พูดกล้าอะไรก็ได้เพราะไม่ได้กลัวโดนกระทืบเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกระทืบกันไม่ได้ง่ายๆไงนึกออกปะ ก็จะดูซิว่าคุณอัจฉริยะจะมาตอบโต้ทนายอนันต์ชัยไหมก็คือถูกคู่เลย จริงๆถูกคู่ทนายชัยก็เป็นทนายฝีปากกล้า ก็ไม่กลัวใครเหมือนกัน คุณอัจฉริยะ ก็คงไม่กลัวใครเหมือนกันไหม ก็คงไม่กลัวนะ ก็ดีละ คนไม่กลัวต่อไม่กลัวก็มาคุยกัน ดูซิว่าใครจะชนะ ครับ ก็จะมาดูว่า บิ๊กโจ๊กจะไม่มีแผ่นดินอยู่จริงไหม ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดนะ ว่าไม่อยากเปิด ไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเอง ก็แสดงว่าบิ๊กโจ๊กกุมความลับอะไรไว้เยอะแล้วอย่างนี้ถือว่า157หรือเปล่าละเว้นหรือเปล่า คุณอาชาก็บอกว่ามีข้อมูล ของเครือข่ายบิ๊กโจ๊กเยอะแยะมากมาย แต่ยังไม่เอาออกมาเปิดเผย ก็ทำไมไม่เอามาเปิดเผยตั้งนานแล้วไง มันจะได้สกัดกั้นคนเร็วๆไง ปล่อยมา วันหนึ่ง สัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งไอ้คนเร็วๆแบบพวกนี้ ไอ้ตำรวจเร็วๆพวกนี้ ก็ไปทำผิดซ้ำๆๆอีก ก็ไม่เข้าใจว่าในเมื่อเรามีข้อมูลแล้วแล้วเราจะชน กับความไม่ชอบมาพากล เราทำไมไม่เปิดเลยต้องรออะไรอ่ะ รอเพื่อ ฮะ ผมเข้าใจ ว่าเพื่ออะไรอ้าว ช่วงนี้ก็ต้องคุยกันเรื่องบิ๊กโจ๊ก คงอีกหลายวัน เผลอๆเป็นเดือนด้วยซ้ำไป นะ ก็อยากให้คุณอัจฉริยะมาชี้แจงทนายอนันต์ชัยหน่อย ว่ามาพูดจาปราศัยนี่ ในนามโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า ได้รับแต่งตั้งอะไรหรือเปล่ามีหนังสือหรือเปล่าหรือได้ แบบได้ไหว้วานของผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า นะ ก็ตอบคำถามเพราะคุณอัจฉริยะก็เคย ถามคนนู้นคนนี้ให้ตอบคำถามตัวเอง อ่ะตอนนี้ก็ตอบคำถามคนอื่นเขาบ้างก็ได้ นะ อัจฉริยะนะ ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ขึ้นศาลนัดหน้าก็ถ้าคุณอัจฉริยะว่างก็ กรุณาเรียนเชิญไปเจอผมที่ศาลครับอยากเจอตัวเป็นๆ อยากเห็นหน้ากัน อยากสบสายตากันผมอยากจะดูซิว่าคนที่ยิ่งใหญ่กล้าหาญชาญชัยนั้น ตัวเป็นๆเป็นอย่างไรนะครับ อยากเจอนะช่วยไปหน่อยนี่ยังไม่เคยเจอกันเลยนะแต่แกแจ้งความจับผม เจอกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ ผม <laughs> อ้าว ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้าน อารีนา โครงการอารีนาเฮาส์ของพรรคพวกเป็นโฮม ออฟฟิศนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลยตึกก็สร้างตึกเสร็จหลายตึกละ ยังเหลือที่พอสมควร สวยจริงๆ อยากได้ แต่ก็หลายล้านอยู่ ทำเป็นโฮมออฟฟิศก็น่าจะดีครับอยู่ติดกับวัดพายชุมพลใกล้ๆแม่น้ำน่านครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะ ติดขัดนู่นนี่นั่น ไปไม่ถูก จะเป็นปัญหาปรึกษาพรรคพวกเพื่อนฝูง บางครั้งก็ปรึกษาไม่ได้ง่ายๆไปปรึกษามันนะแม่งเอาเราไปนินทา เอาเราไปใส่ร้ายแล้วมันก็เลิกคบเราด้วยพอเรามีปัญหาเนี่ย จะไปบอกใครไม่ได้ว่าเราจนเราไม่มีจะกินไม่ได้นะ นอกจากมันไม่ช่วยแล้วนะมันชิ่งอีกอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นตัวของตัวเองเราต้องสู้ด้วยตัวเองครับ หาเข็มทิศชีวิต ในการที่จะลุยไปข้างหน้าก็มาหนังสือของผมครับ คาถาตำราพลิกชีวิต นะ ผมนำประสบการณ์สายมูของผม ลงไว้ในเล่มนี้ผม เป็นสายมูไม่ได้สายมูธรรมดานะผมเป็นเจ้าพิธีด้วย ในวันนี้ก็ ทำพิธี วันคเนศจตุรถี วันนี้เป็นวันสุดท้าย ก็ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วเพื่อ ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงสายมูของผมได้อานิสงส์ไปด้วย และเดี๋ยววันที่ 27 ตุลาก็จะทำพิธี สวด ราหู พระราหูจะเคลื่อน ออกไปอยู่ในที่ที่สงบสงบ ก็จะมีพิธีนะครับมาซื้อได้290 บาทครับ ต่อผมได้3ช่องทางครับ ทาง Facebook ก็ดร.กิจพลเดชวิสัย ทางไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ เมื่อผมพูดจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนหนีไปไหนนะ ดูโฆษณาท้าย คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยซื้อของ ผมด้วยจะเป็นพระคุณยิ่ง จริงๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่าน ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน